เรขาคณิตวิเคราะห์นะคะที่เราเรียนกันไปสามสูตรลองมาทบทวนกันสักหน่อย นะคะอันนี้จุด พี หนึ่ง พิกัดคือ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ วาย หนึ่ง แล้วก็จุด พี สอง พิกัดคือ เอ็กซ์ สอง กับ วาย สอง จุด P นี้ พิกัดคือ x กับ y P เนี่ยให้เป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง พี หนึ่ง กับ พี สอง นะคะทีนี้สามสูตรที่เรารู้ไปสูตรที่หนึ่งก็คือระยะห่าง นะคะระยะห่างระหว่างจุดสองจุดหรือความยาวของส่วนของเส้นตรงก็ได้นะคะเฉพาะส่วนของเส้นตรงเท่านั้นไม่ใช่เส้นตรงจาก พี หนึ่ง ถึง พี สอง สูตรก็คือ square root นะคะ เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้คือความยาวของส่วนของเส้นตรง หรือระยะห่างระหว่างจุดสองจุด ต่อไปเรื่องที่สองที่เรารู้กันไปก็คือ จุดกึ่งกลางนะคะ พี เอ็กซ์ วาย เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ พี หนึ่ง พี สอง เราจะหา x ตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางได้จากเอา เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง หารด้วยสอง แล้วก็ y ก็จะมีค่าเท่ากับ วาย หนึ่ง บวก วาย สอง หารด้วยสอง สูตรที่สามนะคะก็คือสูตรของความชันเส้นตรงเส้นนี้นะคะเส้นตรงเส้นนี้เวลาวัดมุมจะวัดจากแกน x ทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปหาส่วนของเส้นตรงนั้นนะคะตามข้อตกลงของเราความชันเนี่ยก็คือแทนของมุมนี้แทนของเซตาเพราะฉะนั้นแทนก็คือข้ามชันที่ฉากข้ามชิด ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือ y ลบ y นะคะ y y ลบ y อันนี้ก็ x ลบ x ค่ะเพราะฉะนั้นแทนเซตาก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นะคะหรือความชันเท่ากับ y หนึ่งลบ y สอง หารด้วย x หนึ่งลบ x สอง นะคะนักเรียนก็ถ้าขึ้น y หนึ่งก็ต้อง x หนึ่ง จากนั้นความรู้เกี่ยวกับเส้นขนานนะคะก็คือถ้าเส้นขนานเนี่ยความชันของสองเส้นมันจะเท่ากัน เส้นตรงสองเส้นขนานกันความชันเท่าหรือถ้าความชันของสองเส้นเท่าจะสรุปได้ว่าเส้นสองเส้นนั้นขนานกัน เส้นตั้งฉาก ความชันจะคูณกันได้ลบหนึ่ง หรือถ้าเมื่อไหร่ความชันคูณกันได้ลบหนึ่งเราก็สามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นตั้งฉากกันค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างนะคะหรือเป็นแบบฝึกหัดครูไม่แน่ใจนะลูกน่าจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่เจ็ด ที่อยู่ในหน้าสามสิบแปดนะคะข้อที่เจ็ดในหน้าสามสิบแปดค่ะ ข้อที่เจ็ดในหน้าสามสิบแปด นะคะ ข้อนี้ก็บอกว่ามีสี่เหลี่ยม นะคะ มีสี่เหลี่ยม A B C D พิกัดก็คือ A เป็นลบหกกับหก B หกกับหก C สิบสอง ศูนย์ แล้วก็ D หกกับลบหก ให้แสดงว่าสี่เหลี่ยมนี้ค่ะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ทีนี้เราก็จะต้องรู้บทนิยามนะคะของสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ หนึ่งคู่เท่านั้น นะเพราะฉะนั้นจะรู้ได้ไงว่ามันขนานกัน นั่นก็คือจะต้องหาความชันของทุกๆเส้น นะคะความชันของทุกๆเส้นแล้วดูว่าเส้นไหน ที่มันมีความชันเท่ากัน เอาเราใช้รูป วาดรูปประกอบนะคะ ความชัน เอ บี นักเรียนจะเห็นว่าเส้นนี้ เอ บี ค่ะ ความชันนะ อันนี้เส้นนี้ เอ บี มันขนานกับแกน x ความชันเป็นศูนย์แน่นอน ต่อไปความชัน บี ซี นะเส้นนี้ บี ซี ก็เดลต้า y ก็หกลบศูนย์ หารด้วยเดลต้า x ก็หกลบสิบสอง หกลบศูนย์หารด้วยหกลบสิบสองออกมาเป็นลบหนึ่งนะคะ เส้นนี้ความชันเป็นลบหนึ่งค่ะ ดูตามรูปแล้วเนี่ย เส้นที่จะน่าจะขนานก็คือ บี ซี กับ เอ ดี นะ บี ซี กับ เอ ดี แต่ว่าครูแนะนำให้หาทุกเส้นเลย นะคะ เส้นที่สองก็คือ ซี ดี เดลต้า y ก็ศูนย์ลบลบหก หารด้วยเดลต้า x ก็สิบสองลบหก คำนวณออกมาแล้วได้หนึ่ง นะคะ สองเส้นนี้ไม่ขนานกันแน่ นะ ไม่ขนานกันแน่ ตั้งฉากกัน เพราะว่าคูณก็ได้ลบหนึ่งเนาะ แต่อีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นสุดท้าย เอ ดี ค่ะ เอ ดี เดลต้า y ก็หกลบลบหก หารด้วยเดลต้า x ก็คือลบหกลบหก ก็คำนวณมาได้ลบหนึ่งนะคะ เนื่องจากสองเส้นนี้ค่ะ สองเส้นนี้ความชันเท่านะคะ บี ซี กับ เอ ดี ค่ะ บี ซี กับ เอ ดี สองเส้นนี้ความชันเท่ากับลบหนึ่ง ความชันเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็ขนานกัน นะคะ ขนานกันเพียงหนึ่งคู่ก็สรุปได้ว่าเป็นสี่เหลี่ยม คางหมู นะคะ อีกสักหนึ่งข้อ อันนี้ดูสั้นๆ แค่นี้อีกสักหนึ่งข้อนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็นั่งทำงานไปเรื่อยๆ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เราค่อยมาเจอกันในห้องเรียนปกตินะคะ ตอนนี้นักเรียนก็ทำได้ยาวๆไปถึงหน้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ด้วยซ้ำไป อ่ะ ต่อไปดูอีกหนึ่งข้อนะลูก ข้อที่เก้าในหน้า สี่สิบเอ็ด ค่ะ ข้อที่เก้าในหน้า สี่สิบเอ็ด ข้อนี้เขาให้เราแสดงว่าสี่เหลี่ยมที่ให้มานะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็ลองวาดรูปดูก็ได้นะคะ A พิกัด สอง หนึ่ง วาดรูปเล็กๆเพื่อช่วยในการคำนวณค่ะ A มีพิกัด สอง หนึ่ง B เป็น หก สี่ C เป็น สาม แปด แล้วก็ D ลบหนึ่ง ห้า นะคะ สี่จุด สอง หนึ่ง หก สี่ สาม แปด และลบหนึ่ง ห้า เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นยังไง สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ด้านเท่ากันทุกด้าน มุมทุกมุมเป็นมุมฉากค่ะ ด้านเท่ากันทุกด้าน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ถ้าด้านเท่ากันทุกด้าน ก็ต้องหาความยาวของทุกด้าน เห็นไหมคะ เนี่ยครูหาความยาวหมดเลย สี่ ด้าน นะ เอ บี หาความยาว เอ บี หาความยาว บี ซี หาความยาว ซี ดี แล้วก็หาความยาว เอ ดี หาแล้วยาวเท่ากันหมด นะคะ แต่ถ้าความยาวเท่ากันหมด อาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าความชันคู่ไหนที่มันคูณกันได้ลบหนึ่งบ้าง ถ้าคูณกันได้ลบหนึ่งก็จะได้มุมเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นเราก็หาความชันของทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นนี้ เอ บี นะคะ เอ บี หาความชัน บี ซี หาความชัน ซี ดี หาความชัน เอ ดี ก็คือหาทั้งความชันทั้งสี่เส้น แล้วก็หาความยาวทั้งสี่เส้น อลองดูก็ได้นะคะ ความชัน เอ บี ก็ สี่ลบหนึ่ง เดลต้า y สี่ลบหนึ่ง หารด้วยหกลบสอง ความชันได้สามส่วนสี่นะส่วนความยาวก็ square root นะคะ หนึ่งลบสี่ หนึ่งลบสี่ เราจะเอาหกลบสองขึ้นก่อนก็ได้ หนึ่งลบสี่กำลังสองบวกหกลบสองกำลังสองออกมาก็ได้ห้านะคะ หาให้ครบทั้งสี่เส้น เสร็จแล้วดูอันแรก อันนี้เท่ากันหมด แต่มุม มุมต้องเขียนแบบนี้ลูก หนูดูภาพประกอบ นักเรียนจะได้ว่า เอ บี เส้นนี้ค่ะ คูณกับเส้นนี้ได้ลบหนึ่งนะ อันที่หนึ่งข้อหนึ่งแล้วเนี่ยความชัน เอ บี คูณกับความชัน บี ซี ได้ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมุมนี้มุมฉากนะเส้นที่หนึ่ง เส้นนี้ เอ บี คูณกับ บี ซี คูณกันความชันคูณกันได้ลบหนึ่ง แสดงว่าเป็นเส้นตั้งฉาก ถ้าเส้นตั้งฉากมุมนี้เป็น เก้าสิบ องศาและมุมฉาก ข้อสองครูเป็นเส้นนี้นะคะ ข้อสอง ข้อสอง เป็น บี ซี ค่ะ คูณกับ ซี ดี บี ซี คูณกับ ซี ดี ก็ได้ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมุม C เป็นมุมฉากในข้อสองนะคะ พอมาถึงข้อสาม ข้อสามของครูนี่ค่ะ ซี ดี ซี ดี คูณ เอ ดี ค่ะ ซี ดี คูณ เอ ดี ได้ลบหนึ่ง ซี ดี คือเส้นนี้ คูณ เอ ดี ได้ลบหนึ่ง ก็แสดงว่าตั้งฉากกัน ถ้าตั้งฉากมุม D ก็เป็นมุมฉาก เส้นสุดท้ายคู่สุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ เอ ดี คือเส้นนี้ ข้อที่สี่นะคะ เอ ดี ความชันนะคะ ความชัน ความชัน เอ ดี คูณกับความชัน เอ บี ได้ลบหนึ่งค่ะ ความชัน เอ ดี คูณความชัน เอ บี ได้ลบหนึ่ง งั้นมุม A ก็มุมฉากนะคะ แสดงว่ามุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ทบทวนอีกทีนะลูก เขาให้แสดงว่าสี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สมบัติของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ดังนั้นเราต้องหาความยาวของทุกด้านเท่ากัน แต่ถ้าความยาวของทุกด้านเท่ากันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน โทษที ไม่ใช่สี่เหลี่ยมไม่ขนาด อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ได้ งั้นต้องดูมุมด้วยค่ะ มุมต้องเป็นมุมฉาก นั่นก็คือต้องหาความชันทุกเส้น แล้วจับคู่คูณ จับคู่คูณ เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าทุกมุมเท่ากับ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เนื่องจากด้านเท่ากันทุกด้าน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก หาพื้นที่ก็ ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันพฤหัสที่ สิบสาม มกรานะคะ เราก็ได้ความรู้ไปทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกัน ก็คือระยะห่างระหว่างจุดสองจุด พิกัดของจุดกึ่งกลาง แล้วก็ความชัน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ถึงหน้า สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสาม ครูไม่แน่ใจนะคะ แล้ววันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เราก็คงจะขึ้นเรื่องของเส้นตรงนะ ขึ้นเรื่องของเส้นตรง พร้อมกับคุยในเรื่องของตัวอย่างหรือแบบฝึกหัดใน สาม เรื่องที่แล้วนะคะ อ่ะ ดูคลิปเสร็จเรียบร้อยออกไปนั่งทำแบบฝึกหัดกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ